อุปสรรคที่เพื่อนๆเจอนะครับ เกี่ยวกับงานในตอนนี้นะครับควรแก้ไขอย่างไร ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ดูเหมือนเพื่อนๆที่เปิดคลิปมาเจอคลิปนี้นะครับ เป็นพลังงานที่ดีมาก ถามถึงอุปสรรคการงานแทบจะไม่มีนะครับ Wheel of Fortune ออกมาออกมานะครับ อะไรที่กังวลหรืออุปสรรคอะไรจะไม่สามารถทำอะไรเพื่อนๆได้ และสิ่งต่างๆดูเหมือนจะเอื้อประโยชน์กับเพื่อนนะครับ เหมือนจักรวาลจัดการถามถึงปัญหาตอนนี้นะ อาจจะเป็นแค่การคิดมากเกี่ยวกับการเหมือนขยายและเติบโตของตัวคุณเองซะมากกว่านะครับ จากสามไม้นะ แนวทางการแก้ปัญหาเก้าดาบออกมาให้เลิกกังวลครับ และเลิกคิดมากได้แล้ว ปล่อยวางให้จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้ทางให้คุณนะครับ เพราะถ้าคุณเครียดจะไม่สามารถรับสัญญาณอะไรได้เลย สรุปออกไปเฉลิมฉลองสังสรรค์ไปเที่ยวกับเพื่อนๆบ้างนะครับ หรือว่ายินดีกับเรื่องของตัวเองบ้าง ให้กำลังใจตัวเองบ้าง คุณเก่งมากแค่ไหนครับ ที่ยังยืนหยัดมาถึงวันนี้ คุณเก่งมากๆนะ ยิ้มและขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามานะครับ รักตัวเองให้มากๆครับ อยู่เคียงข้างเพื่อนๆเสมอ กดติดตาม Borntarot ด้วยนะครับ